พี่ขอโทษนะปิง ที่ก่อนหน้านี้ พี่คอยหลบหน้า หรือว่าเย็นชาใส่ปิงอะ จริงๆ เพราะพี่อยากแน่ใจความรู้สึกที่พี่มีต่อปิง พี่อยากพูดได้เต็มปากว่า พี่ไม่ได้เอาปิงมาแทนที่คนอื่น แต่เป็นเพราะว่า พี่รักปิงจริงๆ
เออ พี่พนาครับ แล้วที่พี่บอกว่า แม่เล่าเรื่องทั้งหมดพี่ฟังหมดแล้ว แสดงว่าพี่เองก็รู้แล้วสิครับว่า
เรื่องที่ปิงเป็นเงือกใช่ไหม พี่ไม่รู้ว่าปิงรู้หรือเปล่า ว่านาวาก็เป็นเงือก แสดงว่ารู้อยู่แล้วสินะ นั่นแหละ สำหรับพี่ เงือกกับมนุษย์ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างกัน ปิงลงไปสลัดพิษ แล้วกลับไปด้วยกันกับพี่นะ แม่ปิงเขาก็รอปิงอยู่เหมือนกัน พี่ขอโอกาสให้พี่ ให้แม่ แล้วก็ให้ตัวปิงเองอีกสักครั้งนะ